ซี่โครงหมูย่างค่ะ จะหมักแบบ
See now how we check this.
จะหมักแบบกึ่งไทยแล้วก็กึ่งบาร์บีคิว นี้แล้วก็จะจิ้มจิ้มหน่อย เพื่อให้น้ำซอสของเราซึมเข้าตัวซี่โครงหมูได้ดีขึ้น
Fläsk.
Ja.
With or without bone.
With bone.
Kotlett. Revbensspjäll. 1 to 2 hours.
Ja.
Indirect medium heat.
นี่ก็จะผสมเครื่องปรุง อย่างแรกเลยใส่น้ำมันพืช ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสหอย 3 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็
Okay, we can do this.
ซอสปรุงรส ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ
Yeah, now we can do there.
ตามด้วยน้ำผึ้ง We can do like this, one side for me and one side for your beef.
But you can start first. I don't have any.
Yes, น้ำผึ้งค่ะ
This is about
1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะ 4 ช้อนโต๊ะ ประมาณนะคะ ก็จะมีเกลือ ประมาณ 1 ช้อนชา ก็จะมีน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ อันนี้ทั้งหมดนี่คือแบบไทยๆแล้วนะ คนให้เข้ากัน วันนี้จะทำลูกครึ่งค่ะ หมูอบลูกครึ่ง โอเค นี่ก็จะเป็นผงกระเทียม ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ 1 ช้อนชา ใบไทม์แห้ง ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ก็จะมี อันนี้เป็นผงปาปริก้า เพิ่มสีสันค่ะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะ 4 ช้อนโต๊ะ อันนี้จะเป็นชิลลี่เพิ่มความเผ็ด 1 2 ใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นพริกหวานค่ะ 1 ช้อนโต๊ะพอ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ เป็นผง เป็นซอสบาร์บีคิวแบบกระเทียม อันนี้จะเป็นรสกระเทียมกาลิก ใส่ไป 1 ซอง 65 ml แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะนำมาทาตัวซี่โครงหมูของเรานะคะ นวดไปค่ะ นวดตามร่องซี่โครง ตามอย่างนี้ก็นวดไป เพื่อให้น้ำซอสของเรามันซึมเข้าไปในตัวของหมูได้เร็วขึ้น ก็อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ นวด นวดตามร่องของซี่โครง น้ำซอสของเราจะได้ซึมเข้าไปในตัวซี่โครงได้ดีขึ้น นี้หมักไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ อย่างน้อยนะ เพราะว่าให้น้ำซอสซึมเข้าไปในเนื้อหมูให้ได้เยอะที่สุดอะค่ะ ใครจะหมักไว้ข้ามคืนก็ได้นะ จะยิ่งอร่อยมากขึ้นค่ะ นี่หญิงนำมาย่างที่ไฟกลางก่อน พอให้หมูเขาสุกระดับหนึ่งแล้ว แล้วเราค่อยลดลงมาเป็นไฟอ่อนค่ะ นี่หญิงใช้เวลาย่างประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ เพราะว่าซี่โครงหมูของเราชิ้นใหญ่ แล้วหญิงต้องการให้มันสุกทั่วถึงดี นี่ก็จะทาด้วยน้ำซอสนะคะ เพื่อให้ซี่โครงหมูของเรายังคงความชุ่มฉ่ำอยู่ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จะเห็นว่าเนื้อข้างในเขาสุกแล้ว แล้วก็ข้างนอกก็จะสีสันสวยงามค่ะ ลองทำกันดูนะคะ หวังว่าคงจะถูกใจ